สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก
Can I get a hiya?
ก็ไม่ต้องแอคอาร์สมาร์ทด็อกมากนะ เดี๋ยววันนี้จะพารีวิวน้องเฉาก๊วยแบบเต็มคันเลยนะ เอาเราเริ่มจากเครื่องเลยนะ แบบไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรมากมายนะครับมาเริ่มจากเครื่องกันเลยนะครับผม ตอนนี้
น้องๆถามมาเยอะพี่
ใช่ว่า
พูดแค่เรื่องเครื่องก่อนนะคลิปนี้เอาเรื่องเครื่องก่อน
เออ อ่ะพี่ๆมาข้างล่างนะครับ มาดูเครื่องกันหน่อยครับผมเครื่องตัวนี้นะ
ครับ
ผมเคยแบบวัดเบอร์เนียให้ทุกคนดูแล้วนะครับ ว่ามันคือลูกห้าสามล่างเดิม แต่ตอนนี้ผมลดเป็นแบบว่าลูกตลาดนะครับกำลังอัดแค่เท่าไหร่นะพี่ๆนะนิดเดียวเอง
สองร้อยครับ
แค่สองร้อยนะครับ แต่เห็นตัวเลขนะครับผมเห็นระยะทางนะครับ คือแบบว่าเอาไว้ไปออกทริปนะครับ ไม่ต้องบีบมากนะครับสำหรับรถขี่เล่นนะ แต่สำหรับรถแข่งมึงลองไปวิ่งทริปดูดิมึงไหวไหมล่ะ
ไม่ไหวหรอก
เออ มึงแกงไหมล่ะ
ร้อน
เออ ร้อนแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับ รถที่ผมทำนะครับ ผมคือแบบไม่ต้องการกำลังอัดเยอะ แคมนะครับ ผมบอกเลยว่า ท้ายแรงเสมอ ลองไปพิมพ์แฮชแท็กดูนะ ท้ายแรงเสมอเดี๋ยวขึ้นเลย ผมใช้แคมตัวนี้แหละนะครับผมนะ ของเอ่อ พี่โยสุริโยเมืองสุโขทัยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้รถก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อ ล่าสุดล่าสุด ใช้เป็น เจ เอ็น เค เจมหนองขาม อยากได้ติดต่อจิรยุทธ์หนูรักษา พี่ปอขึ้นเฟซให้หน่อยนะครับนี่นะฮะ
ตัวนี้ คอกระดกครับ คอกระดก
คอกระดกนะครับผมนะกลัวไม่เมานะครับ
นะครับ
ต้องใช้คอกระดกแง่คนละคอกันนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็ฝากอย่างหนึ่งเว้ยทุกคน ขอเบรกแป๊บนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาช็อปวัยรุ่นโครงไก่นะครับช็อปเราเปิด map นะครับ พิมพ์ว่าวัดจอมศรี ช็อปเราจะอยู่ฝั่งประตูทิศตะวันตกจะมีท้าวเวสสุวรรณสีเอ่อสีน้ำตาลออกดำๆนะครับ
อืม
ถ้าเป็นฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นท้าวเวสสุวรรณตัวสีแดง ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ ก็วนมาก็แล้วกัน ไม่งั้นก็ปักหมุดเอ่อเซ็นทรัลขอนแก่นก็ได้ จะจะอยู่ห่างกันเนี่ยไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับผมนะ ทีนี้มาดูทรงกันหน่อย ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยทุกคน คือเรื่องของทรงนะครับ อันนี้คือ ห้าสามเนี่ยจบไปแล้วนะครับ เรื่องเครื่อง ถ้าอยากจะให้เจาะลึกอะไรยังไง ลองคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับ ว่าอยากให้เจาะลึกตรงไหนนะครับ ทีนี้เรื่องทรงกันบ้างทีนี้ ทรงรถนะครับ แม่ผมสงสัยกับพี่ฟี่มากเลย ทั้งๆที่ เขาก็ไม่ได้โหลดนาเพิ่มนี่หว่า
ไม่ ไม่ได้ทำอะไร
เออ แต่ทำไม เอ้ย รถมันเตี้ยลงวะเฮ้ย อ่ะ งงไง นี่ สองนิ้วสอดอะทุกคน หอย อย่างงงเลยอะ เกี่ยวไหมครับเนี่ยว่าว่าว่าคือเราเราก็เปลี่ยนแค่ U-box นี่พี่พี่ ใช่ไหม
เปลี่ยน U-box มันแค่หลอกตาครับ
Can I get a hi?
จะหลอกตาเพราะ U-box มันต่ำลง
เออแต่ทีนี้
เพราะ U-box เดิมมันจะสูงใช่ครับ
ใช่ไหม ทีนี้โอ้โหทุกคนแหมไม่รู้ว่าใครเห็นภาพหรือยังผมใส่ body เต็มแล้วเป็นไงครับพี่พี่หล่อไหมครับ
โคตรหล่อครับ
คือไม่อยากจะแอคอาร์สมาร์ทด็อกให้มากนะครับแม่
แต่ความเร็วมันก็ไม่เท่าบอวิวอยู่ดี
เอ้าตายแล้วอู้ตายแล้วเสียใจมากเลยคือคนดูช่องผมนะครับไปคอมเมนต์แบบเบาวิวเบาวิวเยอะมากเลยอ่ะไม่ไม่เห็นใจน้องเฉาก๊วยบ้างเลยเหรอขอแบบเฉาก๊วยโนหนึ่งได้ไหมทุกคนกดใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้กดใจให้ผมด้วยนะครับขอเฉาก๊วยโนหนึ่งด้วยนะครับผมอ่ะทรงรถก็จะไม่มีอะไรมากตัดแกนน่าจะสามนิ้วแล้วก็ยกแกนเพิ่มระยะยุบยังมีอยู่นะครับผมนะนี่นะครับก็มาจัดเต็มกันเลยนะคลิปนี้นะ
อืม
อ่ะ นี่นะครับอืมส่วนชุดคาร์บอนนะครับผมก็จะใช้อยู่นะครับผมผมยังไม่ถอดออกนะครับก็แบบว่าแบกน้ำหนักนะครับผมแบกน้ำหนักเรซินนะครับน้องๆอืมก็ใครจะสวนผมก็ก็ดีใจด้วยนะครับที่สวนได้นะครับแต่อย่างอย่างที่บอกนะครับคือรถผมกำลังอัดแค่สองร้อยอะครับอืมแต่ถ้าเกิดใครไม่ใช่ห้าสามแล้วโดนผมสวนนะกำลังอัดแค่สองร้อย กรุณาพิจารณาตัวเองด้วยนะครับว่าทำรถยังไม่แจ่มพอ
ไม่ต้องทำแน่นก็ได้
เฮ้ยเฉียดเลยคำนี้มันเฉียดเลยโอ้ยเจ็บจี๊ดไปถึงหัวใจ <laughs> แล้วมีน้องๆคอมเมนต์มานะครับมามาดูชุดหลังกันบ้างเรื่องชุดหน้าเราก็เราประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับชุดหลังมันมีน้องๆคอมเมนต์มาพี่วิวครับอยากเห็นรถที่แบบว่าย่นสุดแบบไม่ตัดโครง จริงๆเราก็ไม่ได้ตัดนะ
ไม่ได้ตัดครับตอนนี้
เราเว้าโครง
ใช่ครับ
มาดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเราไม่ได้ตัดโครงนะทุกคน
พอแล้ว
เราเว้าโครงเข้าไปนะครับทุกคน เนี่ย นี่นะครับตอนนี้ผมก็จะขับแบบ body นี้ย่นเท่านี้เรื่องโซ่เอ๊ตัดกี่ข้อวะหรือกี่ข้อวะจำไม่ค่อยได้ ประมาณย่านแปดสิบกว่าๆเนาะ
แปดสิบประมาณนี้ครับ
เออแปดสิบกว่าๆนะครับผมนะประมาณนี้นะครับเรื่องของการย่นล้อเข้าไปแล้วก็ตัดข้อโซ่ก็จะอยู่ประมาณนี้สเตอร์ผมยืนเป็นสิบสี่นะครับแต่ข้างข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงเพิ่มอยู่เพราะว่าตอนนี้รถตัดไปแล้วโอ้ยตายแล้ว ตัดแปดร้อยเมตรอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วตัดเร็วจังเลยอ่ะยืนหน้าสิบสี่นะแต่ไม่บอกข้างหลังนะเพราะบอกไว้ก่อนนะครับผมนะแต่มีมีแผนว่าจะลงไปอีกเพราะว่ารถมันตัดเต็มเสียงตั้งแต่ครั้งแรกที่ไป test งงไหม ไม่งงหรอกครั้งแรก test อะเสียงตัดเต็มอะอืมเฮ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่ฟี่เขาบอกว่ารถผมมันกล่องรีว่ะ
ของเดิมครับ
กล่องเดิมนะครับผมนะถ้าเกิดใครได้ดู story ผมนะอู้คนดูน่าจะหลักหมื่นอยู่นะครับ
ของเดิมไม่มีรหัส
กล่องเดิมไม่มีรหัสเพราะว่ารหัสอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเอาเกียร์ออกเตี๋ย
ไม่มี ปิดไว้แล้ว
เอา เนียนกิฟแต่บอกว่ากล่องเดิมนะครับไม่ได้รีนะครับเป็นกล่องรหัสอะไรก็เราก็ไม่บอกก็แล้วกันนะครับอืมก็เออกล่องกล่อง
กล่องถอดมาจากไอ้บอวิวตัวนี้
เออกล่องเดียวกันกับบอลวิวก็แล้วกันเป็นตัวร้อยสิบ เอส สี่
ใช่ครับ
เออก็คือตัดอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เก้าพันแปดร้อย นะ
ประมาณนั้นครับ
เออ เก้าพันหกร้อย เก้าพันแปดร้อย มันก็ตัดเต็มเสียงอ่ะตั้งแต่ครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะหาข้อมูลคันนี้เพิ่มเติม โดยใช้กล่องเดิม นึกออกไหม โดยการลดสเตอร์ลงอีก ว่ามันจะไปได้ไหมเกียร์สี่มันจะห้อยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามชมด้วยนะครับจะแรงไม่แรงมันขึ้นอยู่กับ การปรุงแต่งของช่าง
ใช่ครับ รถหัวฉีดไม่ต้องแน่นมากครับมันแน่นมากไม่ได้ครับ
อืมใช่เอ้ยจริงๆรถเรามันแน่นนะ
ใช่ครับ
เคยนะโชว์ป่ะฟรีเขาโชว์ป่ะ
เคยแน่นแล้วก็ หาแก้ข้อมูลไม่เจอนะครับ
เออ
แล้วก็พัง
เออใช่เคยกำลังอัดเยอะนะครับคันนี้นะแต่เอ๊ะ ทำไมกำลังอัดเยอะวิ่งไม่ได้เราก็เลยถอยกำลังอัดลงเหลือแค่สองร้อยเอ้า วิ่งได้เออใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ได้นะครับเพราะว่าผมอยากจะบอกทุกคนว่า คือจะว่าจะว่าพวกผมเป็นหน้าใหม่ก็ได้นะครับเนาะ
ใช่ครับกำลังหัดทำครับ
อืมหน้าใหม่ก็ได้แต่ว่าผมก็มีข้อมูลของผมพอสมควรแต่ว่าอยากจะแชร์ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับคือไม่รู้จะห่วงไว้ทำไมนะพี่ชา
ก็หมดฝาหมดลูกไปเยอะแล้ว
ใช่ไอเสื้อรูปฟ้าเนี่ยไม่ใช่ชุดแรกนะเนี่ย เกือบสิบแล้วมั้งเนี่ย อืมเพราะว่าผมบอกเลยว่าเวลาไปทริปเนี่ยผมซัดจัดเต็มทุกทริปแน่นอนนะครับนอกจากว่าทริปไหนที่ผมไม่ได้ซัดคือรถทริปณตอนนั้น อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับอืมแต่เมื่อไหร่ที่สมบูรณ์ผมจัดเต็มแน่นอน
ใช่ กำลังอัดเยอะก็เพราะงี้แหละครับเอาไปซัดยาวครับพังครับ
อืม ใช่ แมนเพราะว่ารถมันบีบ
ใช่ครับ
เนาะก็ต้องขออภัยกับคนดูด้วยนะครับที่ไม่ได้ดูคลิปแบบว่าพี่วิวขี่รถนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้อง save ช่องก่อนนะครับผมนะ save ช่องก่อนนะครับพี่ปอก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยลงขี่รถก็แล้วกันเอาไว้ลงแบบรีวิวถ่ายก่อนอ่าประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเอารถลงช่องติดต่อมาได้นะครับผมแล้วก็ของเล่นใหม่ของพี่วิวอันนี้ฝากหน่อยนะครับอันนี้เป็นหนูทดลองแล้วก็กำลังทดลองอยู่นั่นก็คือ Quick Shifter
เย้เป็นไงอ่ะ
ให้พี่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 ไปดูฝั่งนู้น พี่พี่ไปดูฝั่งนู้น นี่ Quick Shifter ของเราตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการวิจัยอยู่นะครับกับรถคลัตช์เท้าว่า Quick Shifter จะทำงานได้หรือไม่อันนี้ฝากด้วยนะครับอันนี้ขอบคุณ Enser ด้วยนะครับผมนะขอบคุณ Enser ด้วยที่เอากล่องตัวนี้มาวิจัยกับรถเรานะครับอ่ะ นี่หน้าตา อุ้ยเสียงปั๊มที่อย่างแรงเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรครับแค่สามบาร์แค่สามบาร์ไม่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 ได้มีอะไรหวือหวาครับทุกคนผมก็หยอกๆไปงั้นแหละนะครับ
ไม่มีตัวไหนเกินสามหรอก
เออ
ปั๊มห้าจุดห้าก็ไม่เกินหรอกใส่เข้าไป
แมนแน่นอน
ใช่
เอาผมให้เต็มที่ สามจุดห้า ไปยังไม่สตาร์ทรถนะ แม่นอน
ไม่เกิน
เออไม่เกินแน่นอนนะอ่ะมากลับมา Quick Shifter ของเราอันนี้กำลังทดลองอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังจะ ไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ นะทุกคนนะแต่ว่าราคาราคานะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองนะครับผมขอ test ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถ้ามีจำหน่ายหรืออยากได้ติดต่อมาที่ พี่ฟี่เลยก็ได้จะสั่งอะไรทุกอย่างเนี่ยติดต่อมาที่พี่ฟี่ให้พี่ปอพี่ปอจ๋าขึ้นแบบเอาตัวใหญ่ๆเลยนะให้คนแบบไม่งงแล้วก็ไม่สับสนนะครับคือที่นี่นะครับคือช็อปวัยรุ่นโครงไก่นะครับมีของพร้อมส่งถ้าไม่มีของก็จะแจ้งไปแต่ก็พร้อมส่งอยู่ดีไม่ลีลา นะจ๊ะฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะไม่ต้องรอให้ดินพอกหางหมูนะครับผมนะช็อปของผมนะถ้าเป็นผมถ้าเป็นช็อปตรงนี้ผมรับประกันให้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นผมไม่รู้ไม่ต้องทักมาหาผมเยอะเพราะว่าผมปวดสมองผมหงุดหงิดมากเลยกับการที่แบบว่าไม่มีของแล้วก็ไปแบบยังไงอ่ะ
ส่งอย่างเดียวแต่ไม่มีเลขพัสดุไม่เอานะขี้เกียจตอบแชท
เออ ไม่เอานะ ผมบอกเลยนะว่าผมผมที่อื่นผมไม่รับผิดชอบแต่ถ้าเป็นช็อปวัยรุ่นโครงไก่ที่ผมอยู่ตรงนี้ผมดูแลให้สุดสายตานะครับอ่ะฝากไว้ด้วย
ทักมาโทรมาตอบตลอดครับพี่ทำไมยังไม่ส่งของโทรมาตอบครับอธิบายปัญหาให้ครับ
อืม อืมแกน
ใช่ครับแล้วจะไม่เงียบหายไปนะครับ
อืม
ใช่
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับช็อปวัยรุ่นโครงไก่และน้องเฉาก๊วยของเรานะครับส่วนใครนะครับที่รอใส่บังโคลนอยู่นะครับก็รอต่อไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมติดวัยรุ่นโครงไก่มากเลยอะครับมัน top ช่องครับน้องๆยังไงก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก่อนจะปิดคลิปมาฟังเสียงกำลังอัดสองร้อยว่ามันจะแน่นไหมมาฟังเสียงเบิ่งเอากำลังอัดสองร้อยนี่ย้ำเลยนะทำไมไปกำลังอัดสองร้อยนี่ย้ำเลยนะแค่นี้พอคือมันอาจจะเบิ้ลไม่ได้นะครับเพราะว่าเกรงใจสถานที่ด้วยเสียงแน่นๆนะครับที่รถคุณแก๊กอะกำลังอัดอาจจะเยอะแล้วแคมขายไม่ทันก็ได้
กิน กินได้คายไม่หมด
ใช่ถูกต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลองเฉาก๊วยด้วยนะครับคอนเทนต์เรามีตลอดแน่นอนเพราะคันนี้มันคือรถสายวิจัยเจอกันใหม่คลิปหน้าเว้ยสุขปืดเจ้า
อย่าคิดว่ากำลังอัดเยอะแล้วจะวิ่งได้
ฝากไว้ด้วย
กำลังอัดน้อยก็วิ่งได้เหมือนกัน
สุดเกิน
สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก
Can I get a hiya?
แก้ว